เปนอะไรตรงนะครับของเขาทำไปก่อน อันนี้เราเลี้ยงเองหรือว่าเวลาเราจับมามันก็เชื่องแต่ว่าเป็นงูที่ไวตอนนี้เขาตัวเล็กเขายังไม่มีฟันครับแต่กันแต่มันก็แกะข้าวอยู่ดีอ่ะลบอิน่าบักอ้ากลับมากลับมา มันเขียวยาวไหมไม่ยาวไม่ควงเลยมันโค้งเหรมเก้โอ้ยอ๋อนี่มันมีน้ำเกลตรงไหนบุ๊มบอลเหรวเขาบอกก็รกลดิไม่ไม่เคยดูนะครับไม่เคยดูครับ ไม่ต้องเอาไม้ไปแย่เขาแบบจับจับขึ้นไมาใส่ใส่สาขึ้นมาแต่พอดีเพื่อนผมเพื่อนผมเห็นว่าลูกผมชอบครับเพื่อนผมก็เลยมอบให้ตัวหนึ่งครับครับเพื่อนผมก็เลยมอบให้เขาเป็นมือมือกับตัวหนึ่งก็เป็นมีเพื่อนเล่นเป็นงูเล่นอาไปนอนด้วยหรือเปล่ามีงูไม่พอนะตอนแรกก็เรื่องความอยู่ รถ602ผู้ชีพเพิ่มขึ้นรถเปลี่ยนช่วงนี้วันหนึ่งแยกกองการเลยวัย้ก็มี603วัย25ห้อง0ต้องไหมต้องต้องักทรพย์รถ601ว่2เปลี่ยนผู้ชีพเพิ่มขึ้นรถ601 รถออกตัวหนึ่งออกวอซีรับผู like ้ป่วยโรปันศาลพีส่งรอพอมหาราชแล้วทราบเปลี่ยนกูชีใสเลยเดี๋ยวจะมีซอสมั้งมีอะไรบ้างมีไม้ค้อแล้วก็ถุงดำค่ะแกให้ดูหน่อยากให้ดูข้างในข้างในครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างให้พ่อข้าไปดูก่อนครับว่ามีแล้วเรารู้จักงูหลายชนิดไหมท่านหมอยงูเนี้ยเราดูเลยอ่าอ่าอันนี้พี่จับ โอ้หไวเกือบ้าค่อยๆลงค่ะค่อย